ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะ มีเลขดีเลขดังมานำเสนอเนาะครับเนาะ ก็คือเลขอายุของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ที่เพิ่นเสียไปเนาะครับเนาะ ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับเนาะ กับบ่าวแอมก็มีเลขอายุเลขทะเบียนรถที่เคลื่อนศพแน่ แล้วก็ เลขวันเกิดวันหยังของเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็เลขของคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณเนาะครับเนาะ ที่เสีย สิเสียไล่เลียกันนะครับ บ่าวแอมก็ได้เลขอายุเลขฝาโลง ของเพิ่นเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเลขดัง ก็ถือว่าเป็นคนดังเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นคนดังครับ ศิลปินลูกทุ่ง ปรมาจารย์ครูเพลงก็ได้ครับเรียกว่าปรมาจารย์ครูเพลงเพิ่นว่าซั่นเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพ่อทั้งสองท่านเนาะครับเด้อสาธุให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ บ่าวแอมก็ว่าเลขมันดังเลขคนดังก็เลยเสียมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังว่าอายุของคุณพ่อเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ ก็สิเว้าของคุณพ่อสอนเพชร เอาเอาคุณพ่อไวยพจน์ก่อนซะเนาะครับเนาะ เอาคุณเอาของคุณพ่อ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ มีแต่สุพรรณครับสุพรรณนำกันเนาะครับเนาะสองปรมาจารย์ครูเพลงเพิ่นเนาะก็ก็มีชื่อเสียงโด่งดังครับ ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับเนาะ คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่ก็อายุเจ็ดสิบเก้าปีครับ อายุเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าปีเด้อครับเด้อ เจ็ดสิบเก้าปีครับ เจ็ดสิบเก้าสิเข้าแปดสิบแล้วล่ะครับผม คันถามแม่นเฮาซื้อลอตเตอรี่คันถามแม่นท่านผู้ชม เอฟ ซี ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเจ็ดเก้าแปดศูนย์ เจ็ดเก้ากับแปดศูนย์ไว้นำในเฮากันไว้นำเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะมาถามเคลื่อนขึ้นไปก็ได้ได้อครับ เจ็ดสิบเก้าใส่แปดศูนย์ก็ได้อาจจะหนีเข้าไปก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลขเคลื่อนรถเพิ่นนี่ เลข เคลื่อนศพ ของคุณพ่อไวยพจน์นี่เด้อครับเด้อ เป็นรถตู้ส่วนตัวของเพิ่นครับ ซึ่งเพิ่นใส่ขับไปเล่นคอนเสิร์ต ไปแสดงคอนเสิร์ตเนาะครับเนาะไปเล่นวงดนตรีเขาเอิ้นวงดนตรีบ่ฮะ วงดนตรีหรืออิหยังนี่ล่ะ วงดนตรีโบราณบ่าวแอมก็บ่ค่อยฮู้ ฮู้แต่คอนเสิร์ตเนาะครับเนาะ ก็สิวงดนตรีก็ได้เนาะครับเนาะ รถเพิ่นนี่ล่ะครับ เพิ่นกินนอนอยู่กับหัน ก็มาใส่เคลื่อนเคลื่อนศพของคุณพ่อไวยพจน์ หมายเลขทะเบียนรถ <coughs> บ่าวแอมก็ไปหามาให้ได้ครับ ก็คือหมายเลขสามหกหกสาม สามหกหกสามเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เป็นเลขรถของคุณพ่อไวยพจน์เองครับ เนาะครับเนาะ คุณพ่อไวยพจน์นี่เพิ่นเกิด วันที่เท่าไหร่นี่วันที่เจ็ด เกิดวันที่เจ็ดนะครับเด้อ วันที่เจ็ดมีนาพศสองพันสี่ร้อยแปดห้า สองสี่แปดห้าครับผม แต่บ่าวแอมก็สิให้แคปหน้าจอไว้อยู่เดี๋ยวบ่าวแอมสิเอาไปทางหน้าคันถามมาจังซี่มันก็สิกลับหัวอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิเอาไปทางหน้าอยู่ครับ เกิดวันที่เจ็ด มีนาคมพศสองสี่แปดห้าเด้อครับเด้อ ตายวันที่สิบสองครับ เสียชีวิตวันที่สิบสองครับ เสียชีวิตวันที่สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า นี่เขาก็ซื้อลอตเตอรี่กันไว้นำแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขตัวนี้ก็สำคัญเด้นะครับเนาะถ้าถามีคนดังๆเนาะครับเสียชีวิตครับ นี่แหละครับคุณพ่อไวยพจน์เจ็ดสิบเก้าเข้าแปดสิบเด้อครับเด้อ สิ่งสำคัญนี่ก็คืออายุเพิ่นนี่แหละครับ กับสิบสองนี่แหละครับสำคัญ แต่เลขฝาโลงนี่บ่ได้ แต่เลขฝาโลงนี่บ่าวแอมได้มากเป็นของสอนเพชร สอนเพชรสอนสุพรรณครับผม นี่ นักร้องลูกทุ่งเพิ่นนี่ก็เสียงดีคือกันครับ ราชาลูกทุ่งของคุณพ่อสอนเพชรนี่ เสียงเราเสียงเราก็ดีคือกันครับดังแห้งเพิ่นนี่คุณพ่อก็ดังแห้งครับ สอนเพชรสอนสุพรรณเนาะครับเนาะ เพิ่นนี่คุณพ่อนี่เพิ่นอายุเจ็ดสิบสามปี เข้าเจ็ดสิบสี่ครับ เจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสิบสี่ ผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดสามผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดสี่ แต่ก็ซื้อไว้สองตัวนี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นอายุของคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นเกิดนี่ เพิ่นเกิดในวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้ครับ ยี่สิบเจ็ดมีนาคือกันครับ คุณพ่อสอนเพชรนี่ สอนสุพรรณนี่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมพศสองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่เก้าหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี เด้อ สองสี่เก้าหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามเข้าเจ็ดสิบสี่ เลขเคลื่อนศพของคุณพ่อนี่ เลขเคลื่อนศพของคุณพ่อสอนเพชรนี่เป็นหมายเลขรถทะเบียน ห้าสี่สี่แปด ห้าสี่สี่แปดเด้อครับเด้อ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ มีเลขฝาโลงนำ บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เลขฝาโลงของคุณพ่อ สอนเพชรสอนสุพรรณ นะครับเนาะ มาให้ เอฟ ซี ครับเลขฝาโลงก็คือสามสามสอง สามสามสองเด้อครับเด้อเลขฝาโลงของคุณพ่อสอนเพชร นะครับเนาะ บ้านเลขที่ที่นำศพไปไว้ บ้านเลขที่ของคุณพ่อสอนเพชรที่เพิ่นอยู่ นำศพไปไว้หั่นหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งทับห้าเก้า หนึ่งหกหนึ่งทับห้าเก้าเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ ถ้ามันเข้ากับความฝันท่านผู้ชม เป็นเลขตัวใดตัวใดอยู่ในนี่ก็ลองเอาไป ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ ประธานมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ บ่าวแอมเราตรงก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราตรงนำนี้เด้อครับเด้อท่านผู้ชม ครับผมก็บ่าวแอมเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม นี่เด้อครับ ตำนานราชาลูกทุ่งเนาะครับเนาะ คุณพ่อไวยเพชร โอ้โทษโทษครับไวยพจน์ครับ ไวยพจน์ เพชรสุพรรณ เป็นคนจังหวัดสุพรรณเนาะครับเนาะ อายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับเด้อ อายุเจ็ดสิบเก้าปี รถประจำตำแหน่งเพิ่นที่เพิ่นไปเล่นคอนเสิร์ตไปแสดง ก็เอารถคันนี้แหละครับมาเคลื่อน เคลื่อนศพเพิ่นนั่นแหละครับ สามหกหกสาม สามหกหกสามนาะครับเนาะ คุณพ่อไวยพจน์เพิ่นก็เกิดวันที่เจ็ด มีนาคมพศสองสี่แปดห้าเด้อครับเด้อเพิ่นตายวันที่สิบสองครับ ตายวันที่สิบสองมกราคมพศสองห้าหกห้าครับผม ครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าคนมีชื่อเสียงโด่งดังนี่บ่าวแอมก็ว่า สำคัญอยู่เนาะครับเนาะเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิให้เบิ่งตัวเลขของคุณพ่อ สอนเพชรนะครับเนาะพ่อสอนเพชรก็เป็นราชาลูกทุ่งคือกันครับ ครับนี่แหละครับผม คุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณคือกันครับ เพิ่นก็เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ มีนา สองสี่เก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเด้อ อายุของคุณพ่อเจ็ดสิบสี่ปีเจ็ดสิบสามเข้าเจ็ดสิบสี่ล่ะครับ คันถ้าบ่าวแอมบาบ่พลาดนะ ก็ถือว่าเจ็ดสิบสามก็ได้เจ็ดสิบสี่ก็ได้เนาะครับเนาะ รถเคลื่อนศพเพิ่นนี่ก็หมายเลขทะเบียนก็ห้าสี่สี่แปด ห้าสี่สี่แปดนะครับเด้อ อันนี้ได้ฮอดเลขฝาโลงครับ เลขฝาโลงของคุณพ่อสอนเพชรก็คือสามสามสอง สามสามสองครับ บ้านเลขที่ของเพิ่นนี่ก็ ที่ตั้งศพเนาะครับเนาะหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งนะครับเด้อบ้านเลขที่ ทับห้าเก้า ทับห้าเก้า เนาะครับเนาะก็เป็นเลขที่บ้านเลขที่งามเนาะครับเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจ กับศิลปิน ราชาศิลปินลูกทุ่ง บ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็อายุหลายแล้วล่ะครับก็โอ้ก็แสดงความเสียใจนำเนาะครับเนาะ เจ็ดสี่กับเจ็ดเก้าเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณกับคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณเนาะครับเนาะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ ให้มีโชคมีลาภให้ออกเด้อเลขตัวนี้เด้อ อย่าให้อั้นอีกเด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าให้อั้นต่อแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ